อยู่กับหลานนะครับ วันนี้ยูทูบเบอร์น้อยสองคน น้องปื้มกับน้องปาล์มนะฮะเนี่ยจะเป็นยูทูบเบอร์ในอนาคตเร็วๆนี้ วันนี้วันที่ 19 วันแจ้งเกิดของซูเปอร์สตาร์ทางโลกออนไลน์นะครับ หวังว่านะครับหลายคนต้องติดตามนะคลิปนี้ไม่ธรรมดาเด็กสองคนนี้เป็นเด็กที่ไม่ธรรมดา ช่วยพ่อช่วยแม่ มาโดยตลอดนะครับ ภารกิจของเขาแต่ละวันเยอะแยะมากมายนะที่ต้องทำแล้วก็ไม่เคยบ่นไม่เคยท้อครับ เดี๋ยวคอยดูนะสองพี่น้องตระกูลปอ จะทำคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ภารกิจแต่ละวันว่าทำอะไรบ้างนะฮะคอยดูเขาได้เลย อยู่ปอไหนปาล์ม
ป.3
ป.3ยังไม่ขึ้นเลย ขึ้นหรือยัง
ขึ้นปีนี้
ขึ้นปีนี้นะปื้มอยู่ปอไหนก็
ม.2
ม.2นะครับ อายุ 13 ปีเนาะแต่ว่าเรียนก่อนเกณฑ์ เพราะว่าเป็นเด็กที่ฉลาดมาก เรียนหนังสือเก่งมากเลยนะครับ แล้วก็ขยันด้วยช่วยพ่อช่วยแม่โดยตลอดนะเนี่ย
เออ
ช่วยพ่อช่วยแม่ทำงานโดยตลอดนะทำขนมหวานทำข้าวเหนียวมะม่วงทำอะไรนะเป็นทุกอย่างอะของหวานขนมอะแต่ว่าการทำงานมันต้องมีการผิดพลาดธรรมดานะครับ คนนี้เขาทำไอ้ <laughs> ถุงกะทิแตก <laughs> น้องปาล์มทำถุงกะทิแตกน้องเปิ้ลมีนึ่งข้าวเหนียวมันเละ <laughs> ใหม่ๆไงใหม่ๆยังไม่เป็นตอนนี้เป็นแล้วนะฮะกะทิก็ไม่แตกคั้นเองอะไรเอง สุดยอด